ตอนนี้ข่าวดีของเบมอนออกมารัวๆในจ้า หลังจากที่ YG Entertainment ได้ปล่อยภาพปกโปสเตอร์เพลง Like That สไตล์คุณหนูอินเตอร์สุด fierce แบบนี้ออกมา ก็ทำให้แฟนคลับขนลุกใจกันเลยมาก ที่แพรพลิตา คุณหนูสุด fierce ในวง ได้อยู่ตรงกลางเป็น center เลยนะ น่ารักสุดๆไปเลยนะคะ คุณหนูแพร ผมยาวสวยสไตล์เด็กอินเตอร์คูณ 2 ไปเลย งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ Baby Monster Lisa Blackpink จะมีอะไรอัปเดตกันมาบ้าง แต่เชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับเบมอนก็คงจะได้ดู teaser สำหรับเพลง Like That กันมาบ้างแล้ว แล้วยังมีความลับอีกว่าสาวๆวงเบมอนนั้นจะมี ซึ่งจะมีอะไรกันนั้น YG ก็ไม่ปล่อยให้แฟนคลับนิ่งนอนใจหรือเดียวดายอีกต่อไป หลังจากที่มี teaser เพลง Like That ออกมา เมื่อ 14 ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็ทำให้แอดดีใจมากๆเลยค่ะ ที่เห็นแพรพลิตามีความเป็นคุณหนูฮาวายสุดๆเลย ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า ฉาก center ที่มีสีขาว แต่มีอะไรเพิ่มเติม แล้วก็มีลูกเล่นมากกว่าเดิม เรียกได้ว่าแอดคิดว่า teaser นี้เป็น teaser ที่ทำให้แฟนคลับตื่นเต้นมากที่สุดใน teaser ของ Baby Monster และคิดว่า teaser นี้เป็น teaser ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน YG หรือว่า Baby Monster นั้นจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า teaser สำหรับเพลง Like That ได้ยินมาว่าพวกเธอนั้นจะมีเพลงใหม่ออกมาด้วย เรียกได้ว่าตอนนี้แฟนคลับหลาย ๆ คน ก็เตรียมต่อ เตรียมอุ้ยไม่ใช่ เตรียมตัว เตรียมใจสำหรับ teaser ใหม่ของพวกเธอแล้ว จากที่แอดสังเกตดูนั้น เหมือนว่าสาวๆวง Baby Monster กำลังอยู่ในบริษัทบริษัทใดบริษัทหนึ่ง เหมือนถ่ายในสตูดิโอที่มีขั้นบันไดสวยๆ แต่ดูจากกระจกด้านบนแล้ว เหมือนว่าพวกเธอนั้นเป็นประธานบริษัทกันทั้งหมด 7 คนเลย แต่เรียกได้ว่าฉากด้านบนนั้นมีความ fierce เท่สุดๆ ยิ่งมี center สวยๆ ก็ยิ่งน่ารักคูณ10ไปเลย เรียกได้ว่าทุกสาวๆทุกคนกับเพลง Like That รอบนี้ มากับความเท่ เท่คูณ 5 เท่คูณ 10 สุดๆ ไปเลยค่ะทุกคน เรียกได้ว่าหลายรอบมากสะเอะสุดๆไปเลย สวยเลิศต้องให้เบมอนค่ะสวยสุดๆไปเลย จะบอกเลยได้ไหมว่ารามิฉากนี้คือเท่มาก ด้านหลังคล้ายเป็นสีขาวเทา เห็นเงาของรามิเดินมาใส่ชุดสูทกางเกงขายาว feel เหมือนบริการประธานบริษัทอะไรแบบนั้น แต่ฉากข้างหลังนั้นให้ความสุขุม ให้ความเท่ เพิ่มความ fierce ให้กับรามิสุดๆ เหมือนเธอนั้นจะกำลังโชว์ด้านอะไรด้านหนึ่งให้กับทุกคนรู้ว่าตัวรามิมีสองด้าน ด้านที่หนึ่งเป็นด้าน fierce ด้านอีกด้านหนึ่งเป็นความน่ารักที่ไม่เคยมีแฟนคลับคนไหนได้เห็นมาก่อน หรืออาจจะมีคนเห็นแล้ว แอดก็เห็นแต่แอดก็พูดไปเรื่อยนะคะทุกคนเรียกได้ว่ารามิลุคนี้ สวยสับกินใจแฟนคลับสุดๆไปเลย เหมือนกินเกี๊ยว 50 ลูก รูปนี้เหมือนอายอนกำลังจะบอกแฟนคลับว่า ฉันกำลังเดินแบบและกำลังจะมีเพลงใหม่ออกมาพร้อมกับท่าเต้นของ Like That และนี่คือ teaser ของพวกเรา Baby Monster นะคะ มากับถุงน่องที่ไม่ได้ยาวอะไรมาก เหมือนว่าเธอนั้นกำลังจะใส่ชุดสูทกับผมยาวสะบัดพลิ้วสุดสวยงามเลิศหันมามองแฟนคลับและบอกแฟนคลับว่า นี่นี่ Baby Monster พวกเราเด็กปีศาจกำลังจะมีเพลงใหม่นะ พวกเธอต้องดูด้วยนะ หันด้วยสายตาอ้อนวอนแบวแบวใส่แฟนคลับแบบนี้เหมือนยิงหัวใจใส่เข้าหัวใจแฟนคลับเต็ม10ทะลุจอ เรียกได้ว่าความน่ารัก ความเท่ของอายอนนั้น ส่งไปถึงแฟนคลับกันทั่วประเทศเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าอายอนจะมาในลุค fierce แต่ก็ได้ความลับความสวย หลังจากฉากจบ Baby Monster ก็ทำให้เราได้เห็นเลยว่า ฉากจบนั้นเป็นฉากสีขาวสไตล์ YG มีสาวๆ Baby Monster นั่งไขว่ห้าง โชว์ความสวยขาเรียวขาวสุดๆไปเลย ยิ่งถ้าฉากด้านขาวก็ไม่รู้เลยว่าสาวๆนั้นใครขาวสุด มีรามิกับโรราที่ใส่กางเกงขายาว นั่งติดขอบกันเลยค่ะทุกคน จากนั้นก็มีแพรพริตาเดินเป็นนักเรียนอินเตอร์สไตล์ประธานบริษัทเจ้าของบริษัทอันใหญ่โต เดินเข้ามาและนั่งเก้าอี้ พร้อมกับทำท่าไขว่ห้าง เรียกได้ว่าท่านี้กินใจสุดไปเลย แคนนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เดินแบบสไตล์สวยสับ สไตล์สาวอินเตอร์ เด็กชายของเรานี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยค่ะ ถ้าเดินสับสับของแคนนี่เรียกได้ว่าเหมือนนางแบบมืออาชีพมากๆ แต่เธอนั้นไม่ได้เป็นแค่นางแบบอย่างเดียวนะคะทุกคน เธอเป็นศิลปินเคป๊อปที่กำลังจะดังในระดับโลกอีกด้วย เรียกได้ว่าความสามารถของเธอนั้น นอกจากจะสามารถร้องได้ เต้นได้ ยังสามารถเดินแบบและสะกดจิตทุกคนได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าแคนนี่มีพลังเชื่อมจิตที่ถูกต้อง ส่วนสิ่งที่แอดจะเซอร์ไพรส์ก็คือโรรารูปนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเราก็ไม่ได้เห็นโรรากันนานแล้วนะ แล้วสิ่งที่ทำให้แฟนคลับอ้าปากค้างกันไปเลยมากนั่นก็คือการร่วมงานกับแบรนด์ดังนั่นเองค่ะ ที่อาจจะเป็นปริศนาอะไรบางอย่าง กับสิ่งนี้ที่โรล่าถือ อาจจะเป็นเพราะพรีเซนเตอร์ที่เข้าเบมอนเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเงินแตกกระจายเลยสำหรับสาว Baby Monster งานเข้าไม่หยุดเลยค่ะ งานเข้าสุดๆไปเลย จากสาวโรราที่ถือลิปดิออร์สีแดงแท่งนี้แหล่ทาออกมาแล้วกลายเป็นสีชมพูลิ้นจี่สุดสวย เรียกได้ว่าลิปดิออร์แท่งนี้เข้าสาวสาว Baby Monster แน่เลยค่ะทุกคน หรืออาจจะเป็นปริศนาอะไรบางอย่าง ที่ทำให้แฟนคลับนั้น ทำให้แฟนคลับสงสัยกันเล่นๆ แต่แฟนคลับก็อย่าสงสัยอะไรมากมาย เพราะตอนนี้มันอยู่ในช่วง comeback ของ Baby Monster และนี่คือรูปลิซ่ากับงานแข่ง F1 นะคะทุกคน เอามาให้ทุกคนดูเรียกน้ำย่อยนะ หลังจากดูรุ่นน้องไปแล้ว ดูรุ่นพี่จะได้น่ารักกันสุด